กราบนมัสการพ่อครูค่ะ คนชุมชนชาวอโศกเล่นแชร์ขายตรงเล่นหุ้น และทำธุรกิจลักษณะเงินต่อเงินได้ไหมคะ ไม่ได้ มีข่าวว่าชาวชุมชนเรายังทำอยู่ เราอยากถามให้ชัดเจนค่ะ ชัดเจนแล้วใครยังทำอยู่ระวังจับได้ เชิญออกนอกเขตเทศบาลชาวอโศก ไม่ใช่เรื่องที่จะมา ทำเป็นเล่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 น